จริงๆตอนแรกเราก็พยายามเป็นเพื่อนกันให้ได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นผมเองที่ขอรักษาระยะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งใจว่าถึงจุดหนึ่งที่ทุกอย่างโอเคแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันได้ตามปกตินะครับเราก็พยายามกลับไปเป็นตัวของเราเองที่ เราเป็นมาก่อนช่วงโควิดนะครับจริงๆก่อนโควิดทุกคนก็เห็นผมไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีนะเราก็เดินทางตลอดอยู่แล้วแล้วก็นี่เพลินพอโควิดจบแล้วเรามีโอกาสกลับไปทำสิ่งที่เรารักอีกครั้งเราก็ค่อยๆค่อยๆกลับมาทำงานที่เรารักมันจริงๆ
ค่ะ
ทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องราวของคุณวรรณสิงห์หรือคุณสิงห์
อืม
วรรณสิงห์นั่นเองคุณผู้ชมกับเรื่องราวความรักที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงอย่างมากนะกับความรักที่หลายๆคนบอกว่าเขาดูเข้ากันได้ดีนะกับน้องมารีญาพูลเลิศลาภนะคุณผู้ชม Miss Universe Thailand นะแล้วก็คบหาดูใจกันหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวมาว่าทั้งคู่เนี่ยก็ลดสถานะจากหวานใจก็กลายมาเป็นเพื่อนล่าสุดค่ะทีมข่าวของเรามีโอกาสไปเจอกับคุณสิงห์ วรรณสิงห์นะก็ถามถึงสภาพจิตใจณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงค่ะความสัมพันธ์และสถานะกับน้องมารีญาเป็นอย่างไรฟังจากปากคุณสิงห์ วรรณสิงห์กันค่ะ
จริงๆตอนแรกเราก็พยายามเป็นเพื่อนกันให้ได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นผมเองที่ขอรักษาระยะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งใจว่าถึงจุดหนึ่งที่ทุกอย่างโอเคแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันได้ตามปกตินะครับเราก็พยายามกลับไปเป็นตัวของเราเองที่ เราเป็นมาก่อนช่วงโควิดนะครับจริงๆก่อนโควิดทุกคนก็เห็นผมไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีนะเราก็เดินทางตลอดอยู่แล้วแล้วก็นี่เพลินพอโควิดจบแล้วเรามีโอกาสกลับไปทำสิ่งที่เรารักอีกครั้งเราก็ค่อยๆค่อยๆกลับมาทำงานที่เรารักมันจริงๆแล้วก็มันก็เป็นทั้งการทำงานด้วยเป็นทั้งการเยียวยาไปด้วยในตัวพร้อมๆกันครับคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมหรือขึ้นอยู่กับน้องนะครับมันแล้วแต่จังหวะชีวิตแต่ละคนแล้วก็ พวกเราก็พยายามกันเต็มที่สุดๆแล้วนะครับไม่มีใครมีความเสียใจอะไรย้อนหลังแล้วก็ ไม่มีใครโทษกันแล้วกันไม่มีใครโกรธกันแล้วกันนะครับเพียงแค่มันเป็นจังหวะชีวิตที่มันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นถ้าวันหนึ่งมันจะกลับมามันก็เป็นของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรมันนะครับแต่ว่าคงไม่กำหนดกันไว้ก่อนตอนนี้เขาก็โฟกัสชีวิตของเขาผมก็โฟกัสชีวิตของผมไปครับจริงๆอาจจะไม่ได้เจอเราก็ได้นะเพราะจะอยู่ในป่าเป็นหลักนะ <laughs> หลังจากนี้ไอ้อย่างนี้นี่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยเคยชิน <laughs> ถ้าผมประกาศตรงนี้ Twitter Thailand จะสนใจไหมนะว่าผมยังไม่ได้ account คืนเลยนะครับผมก็ <laughs> คืออยู่ดีๆก็มีคนขโมย Twitter ผมไปฮะแล้วก็เอาไปขายคริปโตนะครับแล้วก็ตอนนี้ Twitter ก็แบนว่าเป็น account ปลอมนะครับผมเองก็พยายามแจ้งไปแล้วก็ยังไม่ได้คืนเลยนะฮะก็ถ้า Twitter เมืองไทยฟังอยู่ก็ช่วยด้วยนะครับ <laughs> ก็เสียในแง่หนึ่งก็เสียดายอีกแง่หนึ่งก็เป็นการฝึกจิตใจว่า อย่าไปคิดอะไรมากเลยกับเรื่องโซเชียลชีวิตนี้เราก็อยู่กับมันเยอะมากแล้วนะฮะโซเชียลเนี่ยแล้วก็ ผมเองก็ไม่ใช่วัยเด็กๆแล้วผมก็38แล้วเนี่ยเราก็อยู่ในวัยที่อยากจะไปทำอะไรที่ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ไม่ต้องอัพอะไรตลอดเวลาเหมือนในเมื่อชีวิตเจออย่างนี้เราก็หาบทเรียนจากมันแล้วก็คิดว่าอย่าไปคิดอะไรมากเลยนะฮะแต่ถ้า Twitter อยากให้คืนก็เอามาได้นะครับอยากได้นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะธรรมชาติเยียวยาทุกสิ่งจริงๆนะเพราะว่าคุณสิงห์
ค่ะ
วรรณสิงห์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เวลาเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาเที่ยวแบบเถื่อน travel จริงๆอ่ะ
เออ
เที่ยวแบบสุดจริงๆอยากจะครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะเที่ยวให้ได้เหมือนคุณเนี่ยเลยคุณสิงห์
ค่ะ
วรรณสิงห์เลยอยากจะไปแบบเถื่อนๆบ้างแต่ก็ไม่กล้า
เออ
เคยเห็นคลิปหนึ่งที่เขาไปแบบชนเผ่ากินคนอะไรอย่างเงี้ยนะคุณ
อ่าค่ะ
น่าไปมากอยากจะไป
ระวังโดนกินนะ
อยากไปแต่ไม่กล้าแต่คือไปก็ไม่เถื่อนเท่าเขาอะเอาเป็นว่าธรรมชาตินะคะดูแลทุกสิ่งธรรมชาติเยียวยาทุกอย่างค่ะ
เออ อ่ะ ค่ะ เยียวยา